สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสไลม์นะคะ อันนี้จะเป็นสไลม์สูตรที่เราทำเอง คือมันก็คือสูตรปกติเลยนะ แต่มันจะฟินขึ้นได้ด้วย ก็คือสไลม์ที่มีสีและเหยแห้งออกมานะคะ มันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่อันนี้นะ พอเราอะเอามันอะเดี๋ยวพอเราเอามันไปแช่ในน้ำสบู่หนึ่งคืน มันก็จะจิ้มฟินขึ้นนะ แต่มันจะเหลวขึ้นนิดนึง แต่ก็ฟินนะคะ แล้วก็ไม่มีวันสีมีสีระเหยแห้งออกมาอีกเลย งั้นเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ น้ำสบู่ คน คนให้มันเข้ากันนะคะ เนี่ยค่ะ คนได้แล้วก็ใส่สไลม์เลยค่ะ ปิดฝาเนาะ ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ประมาณหนึ่งคืน แล้วพอเอาออกมานะคะ มันจะดีมากเลยค่ะ มันจะแก้ปัญหาได้หลายอย่างเลยวิธีนี้ก็คือสไลม์จะไม่มีกลิ่นที่มันเหม็นๆของน้ำยาสไลม์นะคะ แล้วก็สีจะไม่ระเหยออกมา แล้วก็จิ้มฟินขึ้นมากๆค่ะ นี่เรามาดูกันเลย นี่นะคะ พอทิ้งไว้หนึ่งคืน เราคิดว่ามันใช้ได้แล้วก็คือน้ำมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีตามสีสไลม์นะคะ และสไลม์ของเรานี่เลย มันอาจจะมีฟองเปิดอยู่นะ งั้นก็มาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปล้างสไลม์เลยค่ะ นี่นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าสไลม์มันโดนน้ำ คือมันเป็นกาวมันอาจจะเกิดการละลายนิดหน่อย มันก็จะเหลวขึ้น ก็ใส่เบบี้ออยล์นะคะ จะได้ไม่ติดมือ นวดด้วยมือเลยค่ะ นี่ค่ะ พอคนเสร็จแล้วก็จะได้เลยนะคะ อุ้ยติดช้อน เอาออกเอาออกลองเอาออกมาเล่นดูนะคะ นี่ค่ะ ออกมาเล่นเรียบร้อยแล้ว ฟังเสียงจิ้มดีๆนะ ถ้าคิดว่ามันเหลวไปก็ใส่น้ำยาสไลม์เพิ่มสักนิดนึงก็ได้นะคะ แต่อันนี้สำหรับเราก็คือพอดีแล้วมันจะคล้ายๆน้ำลายเอเลี่ยนเลยนะ คืออันนี้เราทำกับสไลม์อันนี้มาสองครั้งแล้ว มันก็จะกลายเป็นน้ำลายเอเลี่ยน ใครอยากเปลี่ยนสไลม์ใสธรรมดาให้เป็น น้ำลายเอเลี่ยนก็ทำแบบนี้สองครั้งนะคะ สองคืนนะ ส่วนใครอยากทำให้มันฟินขึ้นเฉยๆก็แค่หนึ่งคืนก็พอค่ะ แต่ถ้าเกิดสามคืนนี่คือละลายเลยนะ มันก็จะเป็นกาวเลย ออกน้ำลายเอเลี่ยนมากๆ แต่เนื้อมันดีนะ ยืดด้วย งั้นเราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ